ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สนุกมากเลยครับ สนุกจริงๆครับ
จอนครับ
ครับ
นัดลูกค้าให้พี่ยังครับ
ยังเลยครับพี่
ยังอีกเหรอ
ครับ
นัดเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวครับพี่
ไม่นัดอะไรโอ้โหครั้งก่อนก็คุกกี้รัน
โอ้
ครั้งนี้เกมเศรษฐีอีก
โอ้
เป็นอะไรมากกับเกมเนี่ยฮะ
โอ้ยพี
โอ้
่
พี่จอยครับ คนสมัยนี้ติดเกมออนไลน์กันเยอะมากเลยครับพี่จอย ถ้าเอิร์ธผลิตเกมออนไลน์ขึ้นมาขาย จะมีเงินเยอะแน่ๆเลยใช่ไหมครับพี่จอย
เย่เป็ดล้านเย
แปด่ ล้านแปดล้านอะไรแปดล้านอะไรติดเกม
ต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เกมออนไลน์นั้นกำลังฮอตมาก คนติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ บรรดาโปรแกรมเมอร์หรือว่าผู้เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เกมที่ฮอตฮิตเหล่านี้ จะต้องรวยกันอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะค่ะ นักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีการพัฒนาโปรแกรมต่างๆ ป้อนเข้าสู่ตลาดไอทีกันมากมาย เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของการทำงานและไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ในยุคดิจิทัลนะคะ นักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่าโปรแกรมเมอร์ที่เก่งๆของไทยมีหลายคนเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม แต่ก็มีผู้รู้ค่ะ บอกว่าถ้าหากเก่งภาษาอังกฤษกว่านี้ รับรองจะรวยรวยรวยรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้มากกว่านี้อีกค่ะ ขอขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอย Avasada สวัสดีค่ะ